ค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel นะคะ พี่น้องสิมาชมเบิงทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะทางเขามานาค่ะ อยู่ธรรมชาติทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องข้างหลังเพิ่นสิเฮ็ดเถียงนา พุ่นละจ้าหลังใหญ่อยู่ซ้ำเฮียนหลังหน่อยหลังใหญ่หนึ่งพุ่นละค่ะ ไม่เกี่ยวกับคือสิได้มานอนนาอยู่ละจ้า เฝ้าไก่เฝ้างัวงัวกับท่านได้ซื้อหรอกค่ะ นะคะ มีสาพร้อมค่ะ ค่ะ อีตาเวนกำลังขึ้นค่ะ รอบๆเนาะค่ะ ก็สิมาอยู่นะมาปลูกผัก เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ล่ะค่ะ พูนค่ะไกลๆข้างหลัง เป็นภูเขาเนาะค่ะ เป็นภูเม็งค่ะ หน้าหน่อไม้เพิ่นก็ไปหา หน่อไม้มากินเนาะจ้าเนาะ ภูเม็ง ไก่ค่ะ นะคะ มีสระน้ำ รอบๆเนาะจ้าเนาะ อากาศก็เย็นอยู่จ้าเริ่มจะหมดหนาวแล้วนะจ้า เริ่มจะหนาร้อนแล้ว ค่ะ นี่แหละค่ะ ว่าท่านได้ใส่หลังคาเลยค่ะ เดินมาก็จะเห็น อีตะเวนขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เป็นนั่นครึมๆแน่จักหน่อยค่ะ นะจ๊ะ ตะเวนกำลังขึ้นกำลังเห็น บ่ค่อยแดดจ้า บ่ค่อยแดด รีวิว นี่แหละค่ะบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อีสานบ้านเฮา นี่ค่ะมาชม เป็นนาปูนาหญ้าจ้า บ่แม่นของเจี๊ยบสาวบ้านนาหรอกจ้า เป็นย้ายไก่มาอยู่นี่ สงสัยสิได้นอนอยู่นี่มั้งค่ะ ต้นไม้ สงสัยสิเป็นมุกเนาะจ้ะเนาะ มุกใหญ่ ท่อนใหญ่เด้อจ้ะ กำลังเอาดินเข้า ทางเข้าอยู่ไกลอยู่จ้า พู้น ทางนี้ก็เป็นหนทาง เพิ่นมีไฟตลอดทางเลยจ้ะ มีไฟแจ้งเลยล่ะจ้ะ เพิ่นมีไฟตลอดทาง ไปเบิ่งพ่อบ้านเฮ็ดคอกไก่อยู่จ้ะ อยู่ขอบสาทางพุ้นจ้ะ เสียงตอกปอกๆ อยู่ อู้ อยู่ไกลๆ พุ้นล่ะจ้ะ ตอกปอกๆ อากาศก็ดีจ้ะ ยามมื้อเช้า จ้ะ ใจป่า น้ำไปฮอดคลองพุ้นล่ะค่ะ ย่างไปบ่ได้จ้า กว้างเนาะจ้าเนาะ เพิ่นเฮ็ดกะกว้างอยู่จ้ะ มีหลายห้อง ก็มีกอไผ่ มีตะไคร้รอบๆ รอบๆ สาจ้ะ รอบๆ สาจ้า ส่ำนี้เนาะค่ะ กดโปรดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนาแหน่เด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ปักตะไคร้ ขอบคุณค่ะที่มารับชม อย่าลืมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ